เนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ประธานพิธี ท่านปลัดอาวุโส ท่าน ผู้มีการสว่างบุญกันหา ท่าน ผู้มีการ สมจิต สิริจันทร์ ท่านผู้มีการวิชาญคำหนึ่ง นะครับ ท่าน คุณพี่กำนันฉัตรชัย ศรีรองนะครับคุณพี่กำนันแดง นะ คุณคนเดียวกันนะท่านนายก ฉัตรชัย ก็คนเดียวกัน ปัจจุบันนะครับท่านเป็นประธานสภา นะครับของตำบลหนองม้า ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารโรงเรียน นะครับ พี่เพื่อนน้อง นะครับทั้งในชุมชน ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนไตรมิตรนะครับล้วนแล้วแต่เป็น ผมผมมองทุกโต๊ะเลยนะฮะ เป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้บุกเบิกนะครับ นะก่อตั้งโรงเรียนไตรมิตรนะครับมาด้วยกัน นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับที่มาร่วมงานวันนี้ นะครับ น้องๆคุณครูโรงเรียนไตรมิตรนะครับที่รักทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะที่ ได้ทราบข่าว จากท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตร นะครับท่านผอ.นาย นะครับ ท่าน ได้แจ้งข่าวให้ทราบว่า วันนี้เป็นวันมงคล นะจะจัดนะเกษียณอายุราชการมุทิตาจิตนะให้กับท่านคุณครูประยงแก้ววง ให้กับคุณครูธีรวรรณทองบ่อ นะครับ ก็ด้วยความรักด้วยความผูกพัน นะผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนไตรมิตรนะได้ร่วมทำงานด้วยกัน นะครับก็มีความรักมีความผูกพัน นะครับกับบุคลากรโรงเรียนไตรมิตรนะครับพอทราบข่าวนะก็รีบนะเลื่อนโปรแกรมวันนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที นะจะมีการประชุมพิจารณาย้าย ผู้บริหารโรงเรียน รองผู้บริหารโรงเรียนมัธยมสองจังหวัด ก็คือในสังกัดสพมเขตยี่สิบแปดเดิมปัจจุบันก็คือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร นัดกันประชุมเก้าโมงครึ่งวันนี้ ก็ ขออนุญาตนะ พี่เพื่อนน้องทางโน้นว่าขอเลื่อนไปเป็นบ่ายโมงครึ่งแต่ก็แจ้งเขาล่วงหน้าสองวันแล้วนะครับ ก็เพื่อที่จะมางานนี้ให้ได้ นะครับอันนี้คือความรักความผูกพันนะที่มีต่อบุคลากรโรงเรียนไตรมิตรนะครับ ก็ถือว่าได้มาเชิดชูเกียรติคุณครูทั้งสองท่านเป็นผู้บุกเบิกโรงเรียนไตรมิตร นะครับ ท่านประยงมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกๆนะที่มาอยู่กับผม นะท่านธีรวรรณก็เป็นรุ่นถัดมานะครับเพราะฉะนั้นสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิก ที่มาร่วมกันพัฒนาโรงเรียนไตรมิตร นะท่านคงจะเห็นความก้าวหน้า ของที่นี่ทางด้านอาคารสถานที่ นะครับรวมทั้งความก้าวหน้าของลูกศิษย์นะถ้าเป็นลูกศิษย์คุณครูประยงเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบรุ่น นะครับที่จบจากที่นี่ นะครับเพราะนั้นถ้าถามถึงลูกศิษย์ตอนนี้เขาก็มีการมีงานทำนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตรับราชการก็มีเป็นพ่อค้าคหบดีก็มี นะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมเชิดชูเกียรตินะครับเพราะท่านสร้างลูกศิษย์ลูกหามาเป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ รุ่นนะครับได้ดิบได้ดีกันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ก็ขอชื่นชมณโอกาสนี้ นะครับหลังเกษียณอายุราชการ ก็ขอให้น้องทั้งสองนะครับ จงใช้ชีวิตนะครับหลังเกษียณอายุการนะด้วยความสุขนะครับที่สำคัญก็คือขอให้ดูแลสุขภาพ ให้มีร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับณวันนี้คนที่ดีใจมากที่สุดนะครับที่รอรับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอยู่ก็คือหลานๆนะเขาจะดีใจมากนะครับต่อไปนี้เราจะมีเวลาอยู่กับลูกอยู่กับหลานๆเนี่ยนะครับนะ แทบจะทุกวันนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านฤทธา นันทพันธ์อย่างสูงค่ะที่ท่านได้มากล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ท่านผู้เกษียณทั้งสองท่านและมอบของที่ระลึกค่ะ